khóa mắt rút bay, hả, ôi năm bốn, rồi, mặn tới níu cái đây, hình nào ma quát mặn níu cái

Nhà mình bốc gì bốc. Nhân bốc cho mày khút bớt bốc. Chết tin khỏi. Thế, bốc, đợi, bốc, đợi, đợi, đợi. Khỏi lưu bốc. Đọc nhà luôn Thực thể bốc lọc tin. À? hay. Mình vô <laughs> lị cho đấy. Lị chăm luôn lắm. Còn hong nga điệu này tụi nha yên lạ tụi nha yên lạy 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 หนี่ตัวนั้นมันหน้่ขนาดมันหัวใหญ่พดโอ้จักเดีมาแห่นเห้นเ้ยหน้่หญนา่ยเน่คลากลีชิดเลเนาะโอ้ นี่เนาะกล้วยชุกกล้วยชุกคาคือเพื่อนเพื่อนบอกกล้วยเจ้าชุกแล้วจังได้มาคอยกับโพดเวียกโพดการใช่ใช่ยันกล้วยชุกคาคือจังไดมาเท่านึงยันนี่เร่บุได้มาแค่นี้ยัน cái nhà nhà rồi cái đây mát tao lột mà ở nhà thằng xuống cái quần coi cái bộ pen pan đọc quỳ xuống nè lưu màu lâm ăn đeo màu lâm ăn phải cây uông pa Hãy nhắn ผ้านี่ก็เรือเมาเมาทหน่า้ใช้ขีดเกแค่นั้นหนักเทมหนักขีดเกนักแล้ใช้ขีดเกลมนั่นเราเล่นงไดเฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นมาได้แล้วหาเมาหามเมาหามไปใส่รถนะเฮ้ยเก้อดะไรเก้แล้วบ่ โอ้ว่าไปเท่าอยากได้เอาให้แล้วจักมือลาสิไปแก่ลวบุคเรื่อนี่แก่ล้วเนาะแก่ละบุคเือนี่แก่แล้วแก่แลวาว่าได้เอาไปละบุชุกนะเฮ้ยขอยอยากเสียงนะเอาไปได้บุจักท้า Bà chắc một cuối xúc, bà chắc một cuối dip Hà vâng tố neo ươn vô Cuối <laughs> tố lợ với vâng tố ươn bà <cười> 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 Hả? <cười> Nên nhau một bộ... cán ổ bố Tí vẫn chẳng chạy chỉ tương

มันสะอาดมันก่อนมันสินัก,ฮนนกนเฮ้ยมัมนสินักใบมันเย็นมันสินักใบมันหนทางนี่แล้วมันหนทางนี่แล้ว อ,อยู่เฮ้ย้าคอยเฮ็ดกรรมกรกูมื้อมันกันแนวนี่แหละคุดว่ารักเต không này không được không yêu cầu không đây không đây cầu của đây Chang hoạt kia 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 ong, kem khăn bác bát bát mưa bát bát chúc bát khăn bác mạng bát đi bát chay lắm bát bát chay bát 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 bác bát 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 mà ่วยเดียบเบกดี่แหนะ โอ้เอาบุดทึงอันนี้ได้เฮ้ยคอยอ,อ,อยากเห็นลองบนทางนั้นก็เื่อเนะมนคอยบุปเป็นนะ้แต่หูเชื่อบุเชื่อบุว่าคอยบุปเป็นแกนเป็นแล้วนี่เจ้ามีดอกเจ้านั่นบ๊วยบ๊วย ไปไปวันนั้นเดี๋ยวไปขึ้ไม้เนาะขนเบ็กก้อนเบ็เคึ้อนี่เด้กยเอ็นแบบนี้แล้วก็กระยานมันล้นเออ